จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงช้างมากที่สุดในประเทศไทย สำรวจล่าสุดมีจำนวน หกร้อยแปดสิบเก้า เชือก โดยส่วนใหญ่จะเลี้ยงช้างในบริเวณพื้นที่บ้านตากลาง และหมู่บ้านใกล้เคียงในตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
เร่เนี่ยถามว่าแต่ก่อนเป็นยังไงมั่ง ค่อนข้างที่จะคือทางสะดวกเงินง่ายเงินง่ายเงินเร็ว นะครับเป็นช่วงเป็นช่วงเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะบูมมากในชุมชนชาวช้าง ตอนขณะเราเล่นั้นเรารู้สึกเราเป็นยังไงมั่งสงสารมั่งไหมช้าง เหมือนกับคนอ่ะสงสารสงสารมากเรา โดนทั้งคนด่าคนประนาม ช้างเลี้ยงคนหรือคนเลี้ยงช้าง คือมันเป็นช่องทางการหาเงินเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัว นะครับพอมันมีโครงการเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยถามว่าเขาอยากจะเล่กันไหมคนแถวนี้ไม่ไปแล้วครับ ยังไงก็ไม่ไปแล้วแหละยกเว้นว่าที่นี่จะเจ๊งหรือยุบ หรือไม่มีใครช่วยละ ถามว่าจะไปเล่อีกหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ ใจจริงนะครับถ้า โครงการต่างๆถ้ารัฐต่างๆช่วยทุกหน่วยงานหันมาดูแลและช่วยกันพยุงซึ่งกันและกันช่วยเหลือช้างก็ไม่ต้องช่วยมากเอาพอที่จะพอไปพอมาพอที่ท่านก็ไม่เดือดร้อนทานช้างก็ไม่เดือดร้อนโอเคเราก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าทุกอย่างยุติหมดเราก็จำเป็นต้องกลับ ไปทางเดิม
มาร่วมกันอนุรักษ์ช้างไทยให้กลับคืนถิ่น Elephant World สุรินทร์ ไทยแลนด์ กับอบจ.สุรินทร์